จ๊ะเอ๋ อ๋อตะลุดลงเบิ้ง เนี่ยมาพี่น้องเอ้ย นี่ นี่บายบายลุงป้าลุงดูบายบายป้าลุง เยอะเป็นได้ไง คักบ่ คักบ่ บายบายป้าลุงอีกดู
บาย
นี่ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้องทางฝั่งไทยทางต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาพบว่าพ่อกันอยู่ทางในเมืองพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่ทาง ชายของเนาะ เฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะชมบรรยากาศอยู่ทาง แม่น้ำโขงแม่น้องพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีเฮา มาธุระเนี่ยพี่น้องเนาะมาต่อทะเบียนรถพี่น้องเอ้ย ก็มาต่อแล้วมื้อก่อนแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาเอานะพี่น้อง อืม พอดีเฮากับพาแม่ยายมาตรวจเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาตรวจสุขภาพ เพราะว่าทางแม่ยายเราบ่ค่อยสบายเนี่ย ก็คือทางเฮาก็สิได้ลงไป ชมบรรยากาศเนาะ อยู่ทางในเมืองมานี่มาเที่ยวพี่น้องเนาะ ถือโอกาสมา ทางครอบครัวเนี่ย อ่ามื้อนี้ก็ทางเพิ่นนี่ก็ได้หยุด ได้พักเรียนแล้วทางแม่มินตาเพิ่นก็ได้เนาะเพราะว่าสอบเสังแล้วเมื่อวานนี้ อ่าทางเฮาก็ พากันมาเบิดครอบครัวพี่น้องถือโอกาสมาเลาะมาชมมาเที่ยวทางแขวงสะหวันนะเขตเนาะ มาทางในเมืองมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปเลาะชมภาพบรรยากาศอยู่ทาง แม่น้ำโขงเนาะ อ่า ก็บ่ไกลกันไปไดพี่น้องเอ้ยกับมุกดาหารเนาะเหลียวเห็นเดี๋ยวเฮาสิ ซูมกล้องให้เบิ่ง โอเคพี่น้องเนาะลงไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็ มาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิได้เข้าไปเอาเอกสารรถในจักหน่อยเนาะ มาต่อ อย่างทั้งพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นต่อทะเบียนเนาะทางลาวเฮาก็เอิ้นต่อทะเบียนคือกันแหละพี่น้องเอ้ยต่อหนังสือรถ เพราะว่ารถเฮามันเบิดแล้วเนาะ คือทางบ้านเฮานี่ต่อครั้งหนึ่งนี่ห้าปีพี่น้องเอ้ยห้าปีแล้วก็ยังเบิดกำหนดเนาะเบิดกำหนดแล้วก็ จึงได้ เปลี่ยนอัน เปลี่ยนปึ้มใหม่อีกหรือว่าต่อทะเบียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พี่พี่น้องเอ้ยอันนั้นสิเป็นทางฝั่งมุกดาหารพี่น้องเอ้ย เนาะ มากับลูกสาว มา เลาะชม ริมแม่น้ำโขงเพราะว่าทั้งแม่เพิ่นกับแม่ยายก็กำลังเข้าไปตรวจสุขภาพอยู่ทั้งโรงหมอเนาะ โรงหมอแขงพี่น้องเอ้ย อ่าแดดได้ตอนนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งเลาะชมก่อนเป็นจั่งใดพี่น้อง ภาพบรรยากาศสวยสดงดงามพี่น้องเอ้ย สะอาดงามตา มานั่ง ผ่อนคลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อันนั้นสิเป็นทาง จังหวัดจังหวัดมุกดาหารพี่น้องเอ้ยเนาะตึกอยู่เนาะ ก็บ่ไกลปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณ ครึ่งกิโลเนาะ หรือว่ากิโลหนึ่งอิงตามพี่น้องเนาะเป็น บางช่วงบางระยะเนาะเป็นบางบอนพี่น้องเอ้ยบางพื้นที่ก็กว้างบางพื้นที่ก็ห้อมพี่น้อง ครับ บรรยากาศรวมๆพี่น้องเอ้ย มากับลูกสาวทางแม่เพิ่นยังเข้าโรงพยาบาลอยู่ โอ้ลูกสาวนั่งตัวเล็ก โอ้ยน้ำใสขนาดเลย โอ้มีเรืออีกนี่ เรือเรือพี่น้องเอ้ย สองสามลำสี่ลำโอ้ โดย น้ำชีน้ำ น้ำชีเหรอ น้ำมน สบายดี พี่น้องชาวต่างประเทศ สบายดีเห็นไหมว่าลาวเป็นเนาะ มินตาสบายดีป้าลุงนู่นลูกละ
ดีสวัสดี
สบายดีเย็บเจือ
สวัสดี ดี
ม่วนว่ามาลินนี่
ม่วนมัน
ใช่เรือน่ะใช่เรือน่ะ
อะตัน
เออน้ำโขง
อะเป็น
เออน้ำของ บ่แม่นน้ำซีเด้ สิเป็นบันไดลงไปพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยลงหาเรือพุ่นเลยเนาะ ไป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 อันที่อูไป ล็อกล็อกรถก่อนลืมล็อกรถเลย อ่าบาทนี่พาลูกสาวไป ขี่โอนซ่าก่อนพี่น้องเอ้ย ไป มันยังนะมันยังปักตีนโอ้ยบ่ถือเกิบบาท ลืมลืมเกิบพี่น้องเอ้ยเบิ่งพอห้องให้ อย่าแล่นเด้อล่มเด้อโอ้ โอ้ ไปไปผู้พาน้องไปขี่อูไป ไปโอนชาไป อันนี้สิเป็นสาวเวียดเด้อนี่เนาะ
ฮะ
อันทำ ทำเล็บบ่
บ่
ฮะ
ข่อยมาออกกำลังกาย
บ่
ย่านแดด ย่านดำ
<laughs>
ออกกำลังกายไปเตรียมเครื่องเตรียม
คิดว่าอันสาวเวียดนามมาทำเล็บ อันนี้สิเป็นเป็น เป็นโต๊ะนั่งพี่น้องเนาะโต๊ะนั่ง นั่งแล้วก็ปิน ชมน้ำโขงแล้วก็ชม พี่น้องทั้งมุกดาหาร นั่งคอยไปพุ่นพี่น้องเอ้ย นั่งคอยเหลียวหากัน โอ้โห นางน้อยนั่นออกกำลังกายโอ้ มินไป ไปขี่ได้ไหมผู้ มีหลายอันมาก พี่น้องเลย หลายหลากมากอัน มากแนว ฮึด เป็นได้ไงวะนี่ ฮึด ขึ้นได้ไหม มึงตกเด้อ เอาขี่ อ๋อออกกำลังกายคู่มือได้นางเพิ่นนี่ โอ้โอ้บ่ย่านฝรั่งบ่ เฮ้ บ่ย่านฝรั่งบ่ลูก บ่ย่านฝรั่งเพิ่นจับบ่นี่ บ้านอยู่ไสบ้านน่ะ เฮ้ อยู่ไสบ้าน
บ้านนาเรา
อยู่บ้านนาเราไกลบ่จากนี่ บ่ไกล โอ้ฝรั่งเพิ่นเฮ็ดเด้อ เป็นตาเมื่อย <laughs> ไปไปขี่อูไป
ไป เออ
โอ้น่ะเออเอื้อยเฮ็ดหยังนี่เบิ่งแหน่ โอ้ เออเบิ่งล่มเด้อเบิ่งตกเด้อ มาขี่คู่มือบ่
มา
เออ พักเรียนเลยติ หลายอันพี่น้องเอ้ย มีทุกแบบเนาะเป็นได้ได้คักบ่
ได้
คักม่วนบ่
เป็น
ม่วน ม่วนพอดเบิ่งคันม่วนน่ะ พอดเบิ่งดูพอดเป็นบ่ พอดให้ป้าลุงเบิ่งเด้อ
อี
เออ พอดไหนที่ได้พอดกัน พอดเบิ่งดู เออเบิ่งตกจะเด้อ <laughs> ถึกใจพี่น้องเอ้ย จื้น ตื่นเต้น ดีใจหลาย นี่ขึ้นตัวไหนขึ้นตัวไหน ขึ้นตัวนั้นขึ้นตัวนั้น จะเอ ไหลลงเลยไหมไปลงทางนั้นบ่ จะเอ อ๋อตะลุดลงเบิ้ง
เอ้ย
เนี่ย
เอ้ย
เป็นได้ใดคักบ่ส่งขาดเบิดเสือขาดเบิด ตูดโลนเบิด มึงตกเด้อมึงล่มเด้อขึ้น
ยืน เอ้ย
เฮ้ยจะไปขึ้นทางนั้นก็มาขึ้นทางนี้พี่ละวะ มาขึ้นทางนี้พี่ละวะ
นี่ด้วย
นี่ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้บันไดนี่ นี่ นี่ขึ้นไปในบันไดนี่ โอ้ยอย่าขี่ก็ขึ้นมาจากทางขึ้นแม้ไปขึ้นบืนขึ้นทางไหลลงก็ขึ้นมาได้ตัว จำมันเด้อ เออเกิดกับบ่ใช่คักกะลี บ๊ายบายดู
บาย
เออ อ้าวไหลบัดนี้พร้อมยัง เอ๊บ โอ้ยตีนไปค่ะ โอ้ยกระจะจ้างออกตัวตีนกระจุ่มเข้ากันตัวเนาะ เอ้ยขี่ผู้ขี่ม้าไป ขี่ม้าไป
มา
นี่ขี่ม้านี่ ม้าตัวม้าตัวนี้คือเคบ่แม่นขาดแล้วบ่นี่ ขี่ม้าขี่ม้า
สี่
โอ้ขี่ม้าพี่น้องเอ้ย นี่ นี่บายบายลุงป้าลุงดูบายบายป้าลุงดู
บาย
เยอะเป็นได้ไง คักบ่
นี่
คักบ่ บายบายป้าลุงอีกดู
บาย